อันนี้คือรถยนต์เคลื่อนที่ในแนวราบใช่ไหมคะ หรือเราแทนในกรณีว่าในกรณีนี้ว่าแกน x นะคะ ส่วนอันนี้ มีการโยนขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ ตกลงมา อันนี้คือแนวดิ่งแกน y นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยนขึ้นหรือปาลงมาจากตึกนะคะ อ่าเราจะแทนในแกน x และอันนี้ก็จะแทนในแกน y นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่เราต้องใช้ แต่ทีนี้เนี่ยในทาง สอง มิติเราจะเอาข้อมูลทั้งแกน x และแกน y มาใช้ นี่ภาพนี้ก็อย่างที่เราคุยกันคือมีการเคลื่อนที่แบบโค้งนะคะ คือจะมี โค้งไปแต่ละจุดเนี่ยจะมีแกน x แกน y x y x y เกิดขึ้นตลอดเวลา หรือแบบนี้ นะ คือวิถีโค้ง แล้วก็ลงมา คือแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยไม่เป็นเส้นตรงอีกต่อไป พูดง่ายๆเลย หรือที่เราเรียกกันว่า projectile นะ นะ แล้วก็สูตรที่ใช้เราก็คุยกันไปแล้วนะว่าเปลี่ยนจาก A เป็น G เห็นไหมคะว่าวัตถุ ไม่ว่าจะวิ่งมาจากด้านไหนในแนวราบด้วยความเร็วเท่าไหร่ไม่สนใจ แต่ถ้าเกิดมันหลุดขอบตรงนี้ มันจะตกด้วยแรงโน้มถ่วง คือมันจะตกด้วยค่าแรงโน้มถ่วงหรือที่ที่เราเรียกว่า free fall free fall ตรงเนี้ยมันมาจากความเร็วในแนวราบ อย่างที่บอกว่าถ้ามันมันมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ไม่สนใจไม่รู้แหละ แต่มันจะตกลงพื้นพร้อมกับลูกบอลอีกลูกหนึ่งที่อยู่ในแนวดิ่งในระยะความสูงเท่ากัน นะคะอ่ะดูใหม่ นะพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ นั่นแหละความสูงเท่ากัน นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้จากอันนี้นะคะก็คือเราจะเอาความสูงคือ เอส วาย กับ เอส เอ็กซ์ เนี่ยมาใช้ในการคำนวณหา ในเรื่องของ สอง มิติโดยใช้ค่า t ร่วมกัน นั่นหมายความว่าในการหาข้อมูล เอส เอ็กซ์ และ เอส วาย เนี่ยเราใช้ t เป็นตัวจุดร่วมเวลานะคะเวลาในการเดินทางทางแนวแกน x แล้วก็เวลา ในการเดินทางแนวแกน y เนี่ยใช้ร่วมกัน